เรื่องนี้เริ่มมาจากความคิดเห็นของชาวสิงคโปร์นะครับ ซึ่งในภายหลังชาวกัมพูชาก็เข้ามาแสดงความเห็นด้วยครับ เขาพูดถึงไทยกับกัมพูชา โดยบอกว่าเมืองไทยเรื่องคาดไม่ถึงก็คือความสะดวกสบายที่ทำให้คนสิงคโปร์ปรับตัวได้ง่ายมาก ในขณะที่กัมพูชา ความคาดไม่ถึงก็คือความต่างที่คนสิงคโปร์หลายๆ คนต้องแทบจะอยากกลับบ้านเลยทีเดียว เรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไงมาติดตามกันครับ ซึ่งมาจากความเห็นของชาวสิงคโปร์ครับเขาบอกว่าผมมีโอกาสเดินทางไปสองประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไทยกับกัมพูชาต้องบอกว่าได้ไปทั้งสองเพราะทั้งสองอยู่ใกล้กันแค่ไม่กี่ชั่วโมงบิน แต่สิ่งที่ผมได้เจอแล้วก็สัมผัสนั้นต่างกันมาก จนบางครั้งผมแทบจะไม่อยากเชื่อเลยว่าพรมแดนเดียวจะเปลี่ยนโลกทั้งใบได้ขนาดนี้ คือพอไปที่ประเทศไทยความคาดไม่ถึงก็คือเรื่องความสะดวกสบายแหละ ผมเคยคิดว่าประเทศไทยน่าจะมีความวุ่นวายคล้ายกับเมืองใหญ่หลาย ๆ เมืองในภูมิภาคแห่งนี้แต่ไม่เลย ความคาดไม่ถึงคือ ประเทศไทยถูกหักล้างด้วยระบบขนส่งในเมืองที่ทำให้ความวุ่นวายนั้นลดทอนลงมาบ้าง โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร การมีรถไฟฟ้าที่สะอาดปลอดภัยแถมยังตรงต่อเวลา ผมไม่คิดว่าจะรู้สึกสบายขนาดนี้ กับการเดินทางในเมืองใหญ่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นอกจากสิงคโปร์ของเรา แล้วพอไปถึงพวกห้างสรรพสินค้าก็โอ้โหอยู่เหมือนกัน ห้างไทยนี่ไม่ธรรมดาเลย ใหญ่ระดับสิงคโปร์ บางทีผมกล้าพูดว่าบางอย่างนะมีรายละเอียดที่ดีกว่าด้วยซ้ำ มีพื้นที่สีเขียว มีโซนสุขภาพ มีร้านอาหารทุกชาติ ตั้งแต่สตรีทฟู้ดสามสิบ บาท ไปจนถึงร้านอาหารสุดหรูระดับมิชลิน อีกอย่างที่คาดไม่ถึงเลยก็คืออินเทอร์เน็ตที่เร็วมาก คือเร็วจริงๆ ในระดับที่ต่อให้คุณไปอยู่ในคาเฟ่นั่งเล่นอยู่ในซอยเล็กๆ หรือแม้แต่บนรถบัสที่วิ่งเร็วมากๆ อินเทอร์เน็ตผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเสถียรกว่าสิงคโปร์ในบางจุดซะอีกนะ และที่ผมประทับใจและค่อนข้างเหลือเชื่อก็คือการชำระเงิน ในยุคสมัยหลังๆในคนไทยใช้ คิว อาร์ Code และแอปธนาคารกันอย่างคล่องแคล่ว พอหันกลับมาดูตัวผมเหมือนกับว่าเราไม่ทันโลกเอาซะเลย โดยถัดมาจากนั้นเขาพูดถึงกัมพูชาครับ ทีนี้ผมเริ่มจับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้พอผมข้ามไปที่ทางฝั่งกัมพูชาความรู้สึกมันเปลี่ยนไปพอสมควร คือผมไม่คิดว่าแค่ก้าวข้ามไปประเทศเดียว โลกกลับช้าลงขนาดนี้ ความคาดไม่ถึงคือโครงสร้างพื้นฐานหลายอย่างที่ยังเรียกว่าไม่ไม่ถึงขั้นยังไม่พร้อมหรอกแต่มันยังไม่มี ถนนบางเส้นยังเป็นหลุมเป็นบ่อหรือเป็นถนนดินแบบดั้งเดิม ไม่ได้มีฟุตบาทให้เดิน ขับขี่มอเตอร์ไซค์สวนทางกันอย่างชิลเลยทีเดียว แล้วการเดินทางในเมืองก็แทบจะไม่มีระบบขนส่งสาธารณะเป็นเรื่องเป็นราว ถ้าคุณไม่มีแอปพลิเคชันเรียกรถ คุณแทบจะเดินทางไม่ได้เลย ผมไม่อยากจะนึกก่อนหน้านั้นนะ อีกเรื่องก็คือการชำระเงินแม้ว่าจะมีการใช้งานที่คล้ายๆกับไทยอยู่บ้าง แต่มันยังไม่ค่อยแพร่หลาย ไม่มี คิว อาร์ Code แพร่หลาย ไม่มีเครื่องรูดบัตรในหลายๆร้าน ร้านอาหารส่วนมากก็ยังต้องใช้เงินสดอยู่ ซึ่งผมก็ไม่ชินด้วยเช่นกัน เพราะสิงคโปร์นี่ผมแทบจะไม่พกเงินสดมาเป็นปีๆ ภาษาอังกฤษใช้ได้น้อยกว่าไทยนะนั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกได้ พอสื่อสารกันยากลำบาก ผมก็รู้สึกว่าอะไรๆก็ต้องใช้ความอดทนสูงมากกว่า โดยเฉพาะถ้าคุณไม่ชินและก็ชินกับการใช้ชีวิตอยู่เมืองใหญ่อย่างเดียว ใครที่โผล่มากัมพูชาครั้งแรกนั้นเดินทางออกจากสิงคโปร์มาที่กัมพูชาครั้งแรกแทบจะอยากกลับบ้านอย่างแน่นอน หลายๆคนจะไม่ชิน ผมกล้ารับประกันเลย โดยเฉพาะหลายๆคนที่เคยชินกับชีวิตเร่งด่วนในสิงคโปร์ อีกอย่างที่ช็อกกว่าก็คือมีไฟดับด้วย ไฟดับได้ไงก็ไม่รู้ ผมไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเสียมเรียบ อยู่ดีๆไฟก็ดับ แล้วก็นิ่งไป สิบห้า นาทีโดยไม่มีคำอธิบายใดๆ ทุกคนทำหน้าเหมือนกับว่ามันชินๆ เหมือนกับว่านั่นคือปกติ เดี๋ยวก็กลับมาอะไรแบบนั้น นั่นคือวินาทีที่ผมรู้สึกเลยว่าโอเค นี่คือโลกอีกใบหนึ่งที่ต่างกันจริงๆ โดยสรุปนะครับเขาก็บอกว่าคือไม่ใช่ว่ากัมพูชาไม่ดีนะ แต่ว่าถ้าเป็นในมุมคนสิงคโปร์อย่างผม ผมปรับตัวกับกรุงเทพหรือส่วนอื่นๆของประเทศไทยได้ง่ายกว่ามากเลย แต่ชีวิตประจำวันของกัมพูชานั้นค่อนข้างแตกต่างไปพอสมควร โดยเรื่องนี้ครับก็มีความเห็นหลากหลายนะ ซึ่งทางฝั่งของชาวกัมพูชาเองก็มาร่วมแสดงความเห็นด้วยนะครับ จริงๆมีความเห็นจากหลากหลายประเทศอาเซียนนะ แต่ผมก็จะเน้นไปที่ชาวกัมพูชาที่เข้ามาตอบกลับแล้วกัน อย่างในความเห็นหนึ่งครับเขาบอกว่าผมเข้าใจนะในฐานะที่คุณมาจากสิงคโปร์คุณจะตกใจอยู่แล้วในเรื่องความต่าง เพราะสิงคโปร์กับกัมพูชาอยู่คนละระดับมากจริงๆ แต่ที่อยากจะชี้ให้เห็นก็คือประเทศของเรานั้นผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมา มันยังผ่านมาไม่ถึง ห้าสิบ ปีด้วยซ้ำ โครงสร้างพื้นฐานหลายๆอย่างยังเพิ่งเริ่มต้น จะเอาไปเปรียบเทียบกับไทยหรือสิงคโปร์โดยตรงมันไม่แฟร์เลยนะ เพราะเรายังไม่เคยมีโอกาสสร้างสิ่งนั้นอย่างต่อเนื่องมาอย่างยาวนานแบบที่ประเทศพวกคุณมี ที่สำคัญคือกัมพูชาพยายามอยู่หลายโครงการเลย Smart City ในพนมเปญหรือการใช้จ่ายผ่าน คิว อาร์ Code ของธนาคารหลายแห่งก็เริ่มแพร่หลายขึ้นเรื่อยๆ คุณอาจจะต้องรอสักหน่อย เรากำลังเดินอยู่ ขณะที่ความเห็นของอีกคนครับเขาบอกว่า ฉันเคยไปไทยมาเหมือนกัน ไปไทยมาบ่อยด้วย ยอมรับเลย ว่าระบบรถไฟฟ้าของพวกเขาจะทำให้ชาวสิงคโปร์ปรับตัวได้ง่ายกว่า ทำให้ชีวิตของคนสิงคโปร์สามารถจูนกับเมืองแห่งนั้นได้ง่ายกว่าจริงๆ ไปไหนมาไหนคนเดียวก็ยังสะดวกเลย แต่กัมพูชาคุณก็ต้องเข้าใจว่าถ้าไม่มีรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยคือจบ หรือว่าไม่ได้เช่ารถพร้อมคนขับอะไรเนี่ยก็จบเลย ไปไหนมาไหนก็ยากลำบาก เดินก็ไม่มีทางให้เดิน ช่วงฝนตกก็น้ำท่วมได้ ต้องยกกางเกงเดิน คุณก็ต้องปรับตัวนะมาจากสิงคโปร์น่ะ แต่ว่าฉันไม่โกรธหรอกนะ ที่ชาวสิงคโปร์อย่างคุณจะพูดแบบนั้น เพราะมันคือความจริง พวกเราต้องกล้ารับความจริงนี้ด้วยเหมือนกัน สิ่งที่เราควรทำไม่ใช่โกรธ แต่ต้องถามตัวเองว่าเมื่อไหร่เราจะทำให้ได้เป็นมาตรฐานเทียบเคียงในระดับโลกแบบที่เพื่อนบ้านทำกัน ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า คือผมก็งงว่าทำไมต้องเอาไปเทียบกับไทยด้วย ผมสงสัยจริงๆ ไทยเป็นประเทศที่พัฒนามากกว่าและอยู่ในอีกจุดหนึ่ง แต่เรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาตอบนะครับว่าก็เพราะวัฒนธรรมพื้นฐานสังคมไง ผมก็คิดว่าไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่นักท่องเที่ยวเขาจะเปรียบเทียบเรากับประเทศไทยแบบนั้น เพราะอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างจะดูคล้ายกันอยู่พอสมควร ผมเดินทางไปที่เมืองไทยอยู่บ่อยครั้ง ผมคิดว่าเขาก็พูดถูกแหละ นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่าประเทศไทยกินขาดและได้ใจสิงคโปร์ตั้งแต่ห้างใหญ่ร้านสะดวกซื้อเยอะระบบดี แต่ผมก็คิดว่านั่นน่าจะเต็มไปด้วยทุนจากต่างชาตินะ มันไม่ใช่ความภาคภูมิใจเสมอไป ไม่น่าจะสร้างจากคนท้องถิ่น โอ้โห คนนี้ไม่รู้มามาจากไหนนะ คือที่พูดมาร้านสะดวกซื้อห้างใหญ่เนี่ย ทุนไทยทั้งนั้นเลย คนนี้น่าจะเข้าใจผิดแล้วนะครับ โดยยกเหตุผลมาต่อนะครับว่าแต่ถ้าคุณเปิดใจให้กัมพูชานะโอเคร้านสะดวกซื้อไม่เยอะหรอก ห้างก็ไม่ได้เยอะด้วยแต่ที่กัมพูชามีตลาดท้องถิ่นแบบที่สิงคโปร์ไม่มีด้วยซ้ำมีวัฒนธรรมของตัวเองอาหารของเราก็เป็นแบบดั้งเดิมไม่ได้ดัดแปลงเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว แต่เรื่องนี้นะครับก็มีคอมเมนต์จากชาวอินโดนะครับเข้ามาตอบกลับนะซึ่งก็เข้ามาอ่านแล้วก็แวะมาตอบกลับนะครับก็บอกว่าแต่สิ่งที่คุณพูดมาน่ะมันมีอยู่ในไทยด้วยผมเดินทางไปที่เมืองไทยตลาดในแบบท้องถิ่นน่ะเหรอประเทศไทยก็มีเหมือนกันประเทศไทยมีทุกอย่างอย่างที่คุณพูดเลยและพวกเขามีมากกว่าด้วยซ้ำพวกเขามีร้านสะดวกซื้อแถมเพิ่มขึ้นมามีห้างสรรพสินค้าที่เจ๋งมากๆแถมเพิ่มขึ้นมาไม่ใช่แค่ตลาดท้องถิ่นอย่างเดียวตลาดท้องถิ่นน่ะที่ไหนก็มีอินโดนีเซียก็มีด้วยเช่นกันทางฝั่งของชาวสิงคโปร์นะครับเข้ามาแสดงความเห็นเพิ่มเติมนะครับอีกมุมหนึ่งก็บอกว่า คือไม่ใช่ว่าผมจะไม่เปิดใจให้กัมพูชานะแต่ใครที่บอกว่าเราแค่จะต้องเปิดใจให้กว้างไว้ คือบางทีมันไม่ใช่แค่นั้น สำหรับคนที่เดินทางจากสิงคโปร์อย่างผมผมเติบโตมากับระบบที่มีทุกอย่างเป๊ะไฟแดงทำงานตรงต่อเวลารถเมล์มีตารางเวลาที่แน่นอนห้องน้ำที่สะอาดไม่มีกลิ่นแล้วก็พอไปที่กัมพูชานะประสบการณ์ที่ได้รับอาจจะแปลกสำหรับบางคนบางคนอาจจะเพิ่งเจอไฟดับครั้งแรกในชีวิตอยู่ที่นั่นด้วยซ้ำอ่ะ มันเหมือนกับว่าเราจะต้องย้อนเวลากลับไปที่จะต้องพกเงินสดไว้เต็มกระเป๋าอีกครั้ง นี่ไม่ใช่เรื่องเปิดใจหรือไม่เปิดแต่มันคือสภาพแวดล้อมที่ต่างจนทำให้โดยเฉพาะคนรุ่นหลังๆในสิงคโปร์นะ เราอาจจะหลุดจากความเคยชินไปเลย มันไม่ใช่ทุกคนที่จะพร้อมไปอยู่ตรงนั้น ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับบอกว่าผมไปกัมพูชามาแล้วบอกตรงๆเลยว่ามันคือการเดินทางที่เหนื่อยที่สุดในชีวิตมันไม่ใช่ไม่ดีนะแต่มันเหนื่อยมาก ผมน่ะพยายามมากเลยที่จะมองในแง่วัฒนธรรมแบบดั้งเดิมแต่ระหว่างทางสิเป็นปัญหาเลย อย่างน้อยๆนะก็คิดว่าต้องมีพื้นฐานในการใช้ชีวิตระบบที่ดีให้ได้ก่อนอย่างเช่นระบบการจราจรที่เป็นระบบมากกว่านี้หรือร้านอาหารที่ไม่ต้องนั่งลุ้นเรื่องความสะอาด คนกัมพูชาบางคนบอกกับผมว่าผมน่ะอาจจะคาดหวังเยอะเกินไปใช่ คือผมมาจากประเทศพัฒนาแล้วผมก็เลยเคยชินกับมาตรฐานชีวิตที่เป็นแบบนั้น แล้วทำไมกลายเป็นว่า กลายเป็นเราที่ต้องผิดหวังล่ะเราผิดเหรอที่จะต้องคาดหวัง อืมอันนี้คือพยายามบอกนะครับว่าคือเขาผิดแล้วที่จะคาดหวังว่ามันจะต้องเป๊ะกว่านี้อีกสักหน่อย ขณะที่ความเห็นถัดมาเลยครับก็บอกว่า ผมไม่รู้จะปรับตัวยังไงตอนที่จะเข้าห้องน้ำ ผมไปเข้าห้องน้ำที่สถานที่แห่งหนึ่งในกัมพูชา ไม่ได้มีทิชชู่ให้ห้องน้ำนั้นไม่มีไฟด้วยซ้ำ และต้องล้างมือกับน้ำที่ไหลเบาๆเหมือนจะหมดแท้ง ผมไปเที่ยวผมไม่ได้ไปออกค่ายนะผมอยากจะรู้สึกว่าวันหยุดนั้นมีค่าและเริ่มจะเห็นภาพเลยว่าทำไมหลายๆคนถึงกลับไปเที่ยวประเทศไทยและก็อยู่แต่ประเทศไทยอยู่แบบนั้น ความคิดเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือนักท่องเที่ยวมองว่าพอไปประเทศไทยก็รู้สึกโอเคนะเป็นอะไรที่รับได้แต่พอไปเพื่อนบ้านทำไมถึงรู้สึกว่าปรับตัวยากเหลือเกินหรือรู้สึกว่ามันเหนื่อยจนเกินไปนั่นแหละเป็นเพราะประเทศไทยสร้างมาตรฐานไว้ดีแม้กระทั่งการจ่ายเงินก็สามารถจ่ายผ่าน คิว อาร์ ได้อย่างเป็นระบบ แต่พอไปที่กัมพูชาผมเหมือนจะต้องรอดูว่าวินาทีถัดไปจะเกิดอะไรขึ้น บางทีแค่กินข้าวข้างทางข้างถนนก็ยังจะต้องลุ้นว่าผมจะต้องหาห้องน้ำมองหาห้องน้ำไว้ไหมเนี่ย สำหรับคนที่โตมากับเมืองที่มีระบบเดินได้เองทุกอย่าง กรุงเทพพอจะตอบโจทย์และปรับตัวได้ง่าย ความเห็นต่อมาครับบอกว่า เราควรชื่นชมความเรียบง่ายของชีวิตที่กัมพูชาโอเคผมชื่นชมแหละตรงนี้แต่ผมขอถามจริงๆเถอะความเรียบง่ายที่ไม่มี Wi-Fi เอาแค่การที่ผมจะเปิดแอปพลิเคชันเพื่อเรียกรถ ซึ่งผมก็ไม่สามารถทำได้แล้วตอนนั้นผมไม่สามารถหาที่สำหรับเชื่อม Wi-Fi หรือว่าสมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่สามารถเข้าถึงได้นะตอนนั้น ผมต้องทำได้แค่เพียงพกเงินสดหนาๆแล้วก็ถามหาใครสักคนว่าพาไปตรงนั้นตรงนี้ได้หรือเปล่า มันคือความเรียบง่ายจริงเหรอหรือว่ามันเป็นความที่จะต้องปรับตัวอย่างหนักกันแน่ ผมอยากสนับสนุนประเทศกำลังพัฒนานะแต่ว่าก็ต้องยอมรับก่อนว่ามาตรฐานขั้นต่ำที่นักท่องเที่ยวคาดหวังคืออะไร แบบนั้นน่ะมันคนละเรื่องกันอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมันควรจะสะดวกในระดับหนึ่งเลย ทางฝั่งของคอมเมนต์ชาวกัมพูชานะครับก็เข้ามาบอกนะฮะว่า ผมอ่านความคิดเห็นของหลายๆคนนะผมรู้สึกว่า บางคนเจาะจงในเรื่องของไฟดับหรือการที่จ่ายเงินด้วยระบบ คิว อาร์ Code อะไรพวกนั้นไม่ได้ใช่ไหม แต่นี่คือกระจกสะท้อนถึงความเหลื่อมล้ำเชิงโครงสร้างของภูมิภาคทั้งหมดเลย ซึ่งรากของมันไม่ได้เริ่มแค่วันนี้แต่มันอยู่กับเรามานานหลายศตวรรษ ชาวสิงคโปร์อย่างคุณโตมากับระบบเมืองที่ถูกออกแบบมาอย่างรัดกุมตั้งแต่ยุคอาณานิคมของอังกฤษมีการวางรากฐานอย่างเป็นมืออาชีพแค่นั้นก็มีความต่างแล้วต่อให้คุณเป็นเพียงเกาะเล็กๆคุณก็เลยเอามาตรฐานนั้นมาใช้กับเราด้วยซึ่งมันไม่ใช่ไง กัมพูชานั้นแทบจะต้องเริ่มจากศูนย์ใหม่ตั้งแต่ในยุคทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นไม่ใช่ระยะทางที่ไม่ถึงพันกิโลเมตรแต่มันคือช่วงเวลาช่องว่าง ที่ทำให้เราต่างกันอย่างน้อยห้าสิบปี ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณอย่าไปมองว่าการท่องเที่ยวจะเป็นเรื่องของความสะดวกสบายอย่างเดียวสิ มันจะต้องเป็นในมุมมองอื่นด้วยเพราะแท้จริงแล้วการข้ามพรมแดนคือความที่จะต้องเข้าใจพื้นที่นั้นๆด้วย คุณอาจจะเรียนรู้บางอย่างจากการไปเห็นที่ประเทศไทยแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคดีแต่มาเห็นที่กัมพูชาแล้วรู้สึกว่าถนนยังเป็นหลุมเป็นบ่อ นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ว่ามันต่างกันยังไงนะ โดยทางฝั่งของชาวสิงคโปร์นะครับก็เข้ามาบอกว่าผมเริ่มเข้าใจมากยิ่งขึ้นทำไมนักท่องเที่ยวสิงคโปร์จำนวนมากกลับไปเที่ยวประเทศไทยซ้ำแล้วซ้ำเล่าผมอาจจะพูดคล้ายๆกับคนก่อนหน้านั้น แม้จะเคยไปลองเปิดโลกยังหลายๆประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างผมไปเวียดนามลาวกัมพูชามาเลเซียอินโดรวมถึงไทย แต่คุณเชื่อไหมว่าประเทศเดียวที่ผมกลับไปซ้ำหลายครั้งเลยคือประเทศไทยนี่แหละ และผมไม่ได้เป็นแบบนั้นอยู่คนเดียวผมเห็นเพื่อนสิงคโปร์จำนวนมากเลยอีกหลายสิบคนนะก็เป็นแบบนี้ด้วยเช่นกันพวกเขากลับไปที่ไทย เพราะทำไมเหรอ เพราะประเทศไทยคืออยู่จุดที่พอดีระหว่างความสะดวกสบายระดับเมืองใหญ่กับวัฒนธรรมในแบบท้องถิ่นที่ยังสำรวจได้อยู่ ผมเห็นคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านทางฝั่งกัมพูชาพยายามบอกว่า กัมพูชามีความเรียบง่ายในแบบท้องถิ่นแบบธรรมดาทั่วๆไปในแบบดั้งเดิม แต่ผมอยากจะบอกว่านั่นคือสิ่งที่ไทยก็มีเหมือนกัน เทียบง่ายๆเลยนะ อย่างอินโดนีเซียเองก็ต้องปรับตัวหลายๆอย่างเพื่อให้มันแข่งขันกับไทยได้ แต่คุณอยู่ใกล้ไทยสักขนาดนี้น่าจะเอาไอเดียจากไทยมาได้ง่ายๆเลยนะ ไทยเรื่องนี้เนี่ยก็เลยเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางของทุกอย่างเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ความเห็นของอีกคนนะครับก็เข้ามาบอกครับว่า ขนส่งมวลชนของไทยต้อนรับชาวสิงคโปร์ตั้งแต่รถไฟฟ้าแล้ว มันไม่ได้ต่างจากสิงคโปร์มากนักในแง่ของคุณภาพ แต่สิ่งที่ต่างก็คือ นั่นแทรกตัวอยู่ในวัฒนธรรมที่มีชีวิตและแตกต่างจากสิงคโปร์ออกไป เราสามารถออกจากรถไฟฟ้ามาสู่ถนนที่มีหมูปิ้งข้าวเหนียวมะม่วง หรือแม้กระทั่งเจอกับพระบิณฑบาตตอนเช้า นั่นมีเสน่ห์ในแบบของการทำให้เมืองไม่กลายเป็นเมืองแบบไร้หัวใจ ความดั้งเดิมก็ยังคงมีอยู่ในเมืองใหญ่ ประเทศอื่นๆ เป็นปัญหาตั้งแต่ระบบขนส่งแล้ว แม้แต่ระบบขนส่งที่ยังเป็นแบบดั้งเดิม ก็ยังไม่สามารถรักษากลิ่นอายแบบดั้งเดิมของเมืองเอาไว้ให้น่าสนใจไว้ได้ คือคนนี้พยายามบอกนะครับว่า กรุงเทพนะมีความสะดวกสบายมากมายเลย แต่ว่าก็ยังรักษาความดั้งเดิมไว้ได้ แต่เมืองที่ออกตัวว่าเป็นดั้งเดิม เป็นแบบดั้งเดิม บางทีมันทำให้คนไม่ได้สัมผัสด้วยซ้ำเพราะรู้สึกว่ามันเหนื่อยซะก่อน ความคิดเห็นในช่วงท้ายๆนะครับยังอยู่กับชาวสิงคโปร์นะเขาบอกว่า ผมรู้สึกว่าคนไทยต่างจากคนกัมพูชา แม้จะอยู่ในเมืองใหญ่ คนไทยก็ไม่ได้เร่งไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้น เมื่อเทียบกับมาตรฐานที่เราเจอ คนไทยยิ้มง่ายกว่าด้วย คนไทยพูดภาษาอังกฤษได้พอสมควรเลย และพร้อมจะช่วยแม้ว่าจะพูดไม่คล่อง ประเทศอื่นผมเห็นนะกัมพูชาเนี่ยเหมือนว่าเราพูดภาษาอังกฤษบางคนเขาไม่อยากจะพูดด้วยหรืออะไรยังไง เขาไม่ค่อยเข้าใจและเขาก็ไม่ได้สนทนากับเรา ความเห็นถัดมาอีกครับบอกว่า นักท่องเที่ยวสิงคโปร์มีกำลังจ่ายและแน่นอนว่าด้วยความที่มีกำลังจ่ายเนี่ยทำให้หลายๆคนเลือกเมืองไทยในที่สุด เพราะว่าจ่ายแพงกว่าได้ และเพื่อได้มาตรฐานที่ดีกว่า ในไทยเราเลือกได้หมดเลย จะกินร้านอาหารสุดหรูห้าดาว กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้างทางก็ทำได้ ซึ่งตรงนี้หายากในประเทศอื่นๆ ในกัมพูชามีแต่ของที่ราคาถูกประหยัดก็จริง แต่บางทีต้องแลกกับคุณภาพลงมาสักหน่อย แต่ในไทยผมรู้สึกว่ามันสมดุลมากกว่าจริงๆ ปิดท้ายด้วยความเห็นนี้ครับเขาบอกว่า เที่ยวประเทศไทยนะเหมือนเปิดแอปพลิเคชันดูหนัง อยากจะดูสายไหนก็เลือกเอาตามสะดวกเลย อยากชิลไปทางภาคเหนือ อยากเที่ยวคึกคักก็อยู่กรุงเทพนี่แหละ อยากพักใจลุยป่ามีเขามีชุมชนมีตลาดมีศิลป์มีหมดเลย หรืออยากไปทะเลสวยๆไปทางตอนใต้ว่าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่ทำให้ชาวสิงคโปร์รับรู้ด้วยนะ กัมพูชาน่ะผมไม่รู้ว่ามีทะเล หรือว่ามีภูเขาตรงไหนที่น่าสนใจ ผมไม่รู้ว่าแหล่งท่องเที่ยวดังๆอยู่ตรงไหนนอกจากนครวัด ปัญหาคือผมไม่รู้จากสถานที่นั่นแหละ แต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือพบว่าหลายๆคนรีวิวไว้ว่าการเดินทางมันจะล่าช้ามากๆ เรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไร อย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ทั้งหมดคือการเล่าเรียบเรียงแปลในสไตล์ผมนะครับถ้าชอบสไตล์นี้มาติดตามกันด้วยนะครับฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยไว้ที่มุมซ้ายล่างเช่นเคยนะครับใส่สบายมากๆนะครับเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยอยู่ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ